ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการหาความต้านทานไฟฟ้าเมื่อตัวนำถูกยืดออกเป็นเนื้อหาในวิชาชั้นวิทยาศาสตร์ชั้นม.ต้นนั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าคลิปนี้เป็นการหาความต้านทานไฟฟ้าอีกแล้วคาดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายและก็คือคลิปนี้จะเป็นการเมื่อตัวนำไฟฟ้าตัวนั้นๆเนี่ยถูกเอามารีดหรือถูกเอามาหลอมจนทำให้มันยาวขึ้นเป็นรูปร่างใหม่ก็ เอาง่ายๆคือทำให้มันยืดออกไปเท่านั้นแหละนะตัวอย่างประมาณไหนก็อย่างเช่นมีก้อนทองแดงอยู่ก้อนหนึ่งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนาะตอนแรกจากนั้นก็ถูกเอาไปหลอมไปรูปร่างใหม่ก็คือกลายเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ก็คือการยืดตัวนำออกไปให้ยาวขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นตอนแรกอาจจะยาวแค่สองเมตรแล้วต่อไปก็อาจจะความยาวก็จะกลายเป็นสิบเมตรอย่างเงี้ยแล้ว ความความต้านทานไฟฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าไหร่เนาะ สูตรก็คือ สูตรอยู่แล้วสูตรอยู่ดีแน่นอนยังไงก็ต้องมีสูตร อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ อันนี้มันจะแปลกหน่อยคือมันจะมีเครื่องหมายเท่ากับสองอันเนาะ L ตัว L นะหนึ่งส่วนด้วย L สองยกกำลังสอง และก็เท่ากับอีกอันหนึ่ง เท่ากับ A กำลัง A A สองส่วนด้วย A หนึ่ง ยกกำลังสอง ซึ่งถามว่าตัวโรหายไปไหนสมมุติตอนแรกอะไอตัวนำอะมันเป็น ทองแดงเหมือนกันถูกไหมแล้วพอถูกยืดอะยังไงมันก็ยังเป็นทองแดงอยู่เพราะฉะนั้นในที่นี้มันก็เลยไม่มีตัวโรที่เป็นสภาพต้านทานเพราะว่าสภาพต้านทานของวัสดุชนิดเดียวกันอะยังไงมันก็เหมือนเดิมอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยตัดกันแล้วก็หายไปหมดเลยเข้าใจนะน่าจะเข้าใจแหละ เพราะฉะนั้นสูตรก็คือ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองและถามว่าตอนเอาไปใช้จริงมันต้องเขียนทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่จำเป็นนะ ตอนใช้จริงมันอาจจะเขียนแค่นี้ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาให้ความยาวเริ่มต้นกับความยาวสุดท้ายมาก็เขียน L L คือความยาวของตัวนำ A คือพื้นที่หน้าตัดของตัวนำนะ พื้นที่หน้าตัด เขียนไว้ก่อน หน้าตัดบลาบลาบลา L คือความยาวของตัวนำ ส่วน R คือความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม ความต้านทาน โอเค R ความต้านทาน L คือความยาวของตัวนำ แล้วก็ A คือพื้นที่หน้าตัดของตัวนำนั่นเอง ตอนใช้สูตรจริงก็เขียนแค่นี้ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาให้ความยาวเริ่มต้นกับความยาวสุดท้ายมาใช่ไหมก็ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่าส่วนเท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ยกกำลังสอง นี่แหละเขียนแค่นี้แหละพื้นที่หน้าตัดไม่ต้องออกมาจากนั้นก็แทนค่าแล้วก็ แทนค่าลงไปในสูตรจากนั้นก็หาคำตอบได้เลยที่โจทย์เขาอยากรู้หรือไม่ก็ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าโจทย์เขาไม่ได้ให้ความยาวมาแต่เขาให้พื้นที่หน้าตัดมาแทนก็ใช้ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ยกกำลังสอง ถ้าเกิดว่าใช้ L ใช้ในกรณีที่เขาให้ความยาวมา หรือถ้าเกิดว่าจะใช้พื้นที่หน้าตัดใช้ตัว A เนี่ย ใช้ในตอนที่เขาให้พื้นที่หน้าตัดเริ่มต้นกับพื้นที่หน้าตัดสุดท้ายมา เข้าใจนะ ถ้าไวไปยังไงก็ ลดความเร็วแล้วกันเนาะ ลดความเร็วคลิปทำได้ไหมโอเค เดี๋ยวตัวอย่างวันนี้มีแค่ ข้อเดียวละมั้ง นะ เดี๋ยวเขียนจบแป๊บนึง อ๋อย้อนมาแป๊บนึง ถามว่าไอ้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แอล หนึ่ง แอล สอง เนี่ย ที่มันมีเลขหนึ่งกับเลขสองห้อยมาเนี่ยหมายความว่าอะไร อย่างเช่น อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง คือความ R คือความต้านทานถูกไหม อาร์ หนึ่ง ก็คือความต้านทานตอนแรกตอนที่วัตถุเอ้ยตอนที่ตัวนำเนี่ยยังไม่ถูกยืดออก ส่วน อาร์ สอง คือความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำหลังจากที่ถูกยืดออกไปแล้ว เข้าใจนะ แอล หนึ่ง ก็เหมือนกัน แอล หนึ่ง คือความยาวของตัวนำตอนที่ยังไม่ถูกยืด แอล สอง คือความยาวของตัวนำหลังจากที่ถูกยืดออกไปแล้ว เอ สอง เอ หนึ่ง ก็เหมือนกัน เอ สอง ก็คือ พื้นที่หน้าตัดของตัวนำหลังจากถูกยืดออกไป เอ หนึ่ง ก็คือพื้นที่หน้าตัดตัวนำตอนที่ยังไม่ถูกยืด เข้าใจนะ โอเค เขียนโจทย์ต่อแป๊บหนึ่ง เขียนไปแล้วเท่านี้แหละ ครับ ได้แล้วโจทย์ ลวดเส้นหนึ่งมี R เท่ากับหกโอห์ม R คือความต้านทาน ความต้านทานเท่ากับหกโอห์ม เมื่อนำมายืดให้เส้นเล็กลงจนยาวเป็นสามเท่าของตอนเริ่ม ความต้านทานจะเป็นเท่าใด ก็คือเขาบอกว่าลวดเส้นนี้ความต้านทานตอนแรกอ่ะ คือหกโอห์ม แล้วพอนำมายืดให้เล็กลงจนยาวเป็นสามเท่าของอันเดิม พอยืดจนมาเป็นสามเท่าของอันเดิมปุ๊บ ของตอนเริ่มเนี่ย และความต้านทานเนี่ยตอนแรกที่เป็นหกเนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าลวดเส้นหนึ่งมีความต้านทานหกโอห์มถูกไหม ก็คือความต้านทานก่อนที่มันจะถูกยืด ความต้านทานของก่อนที่ตัวนำจะถูกยืดก็คือ อาร์ หนึ่ง ก็กำหนดให้ อาร์ หนึ่ง เป็น หกโอห์ม แล้วเมื่อนำมายืดให้เส้นเล็กลงจนยาวเป็นสามเท่า ยืดจนยาวเป็นสามเท่าก็คือความยาวหลังจากถูกยืดไปแล้วก็คือ แอล สอง ถูกไหม แอล สอง ยาวเท่าไหร่ แอล หนึ่ง คือความยาวก่อนที่จะถูกยืดถูกไหม แล้ว แอล สอง คือความยาวหลังจากถูกยืด แล้วเขาบอกว่ามันยาวขึ้นสามเท่า ก็หมายความว่าความยาวหลังจากถูกยืดเนี่ยมันจะคือสามเท่าของ แอล หนึ่ง ก็คือสามเท่าของก่อนที่ตอนที่ยังไม่ถูกยืด เข้าใจไหม เข้าใจนะ ฟังหลายๆรอบก็ได้ ต่อไป อาร์ สอง ไม่ใช่ อาร์ สอง สิ เขาถามว่าความต้านทาน อันสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ถูกไหม ก็คือ อาร์ สอง ก็เท่ากับงงๆนะ ไม่รู้ต้องหาคำตอบเอา โอเค แทนสูตรเลย จาก อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ข้อนี้โจทย์ให้ความยาวมา เพราะฉะนั้นอันที่ใช้ก็คือ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง เท่ากับ เอ้ย แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ยกกำลังสอง อาร์ หนึ่ง คือ หก โอห์ม ส่วนด้วย อาร์ สอง อาร์ สอง คือเท่าไหร่ไม่รู้ติดไว้เป็นตัวเดิมก่อน เท่ากับ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เขียนไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องเขียนอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนแรกมันยาวเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าพอมันถูกยืดปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็น หลังจากถูกยืดคือ แอล สอง ถูกไหม แอล สอง ก็คือ สาม เท่าของ แอล หนึ่ง ก็คือ สาม แอล หนึ่ง เขียนเป็นแบบนี้ วงเล็บยกกำลังสอง ทำไงต่อ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ตัดกัน ฟึบ ฟึบ ก็จะกลายเป็นแบ่งตรงนี้นะ หก หารด้วย อาร์ สอง เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่งอยู่ดี สามยกกำลังสองได้เก้า แล้วก็เอาเก้าขึ้นไปคูณนี่ เอา อาร์ สอง ขึ้นไปคูณกับหนึ่ง เก้าคูณหก เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ อาร์ สอง คูณหนึ่งได้ อาร์ สอง อยู่ดี อาร์ สอง ก็คือความต้านทานหลังจากที่ตัวนำถูกยืดออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นความต้านทานของตัวนำหลังจากถูกยืดออกไปแล้ว ในข้อนี้ก็คือ ห้าสิบสี่ โอห์มนั่นเอง เป็นไง ยากไหม ไม่น่าจะยากเนาะ ข้อนี้เขาให้ความยาวมาถูกไหม ก็เลยใช้สูตร อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง ยกกำลังสอง หรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะบอกว่า พอนำมายืดให้เล็กลงจน อะไรดี จนพื้นที่หน้าตัดของลวดเส้นเนี้ย เล็กลงสามเท่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็แทนเป็นตัว A ไป น่าจะทำได้นะ ไม่มีตัวอย่างนะ ไม่ได้คิดไว้ โอเค ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ